สิบเจ็ดเมตรขนาดนี้
สูง สูงจริงๆค่ะ
นะครับ
สูงสุดของชีวิตมากเลยค่ะ
สิบเจ็ดเมตรขนาดนี้สูงมาก
ปกติเป็นคนกลัวความสูงกลัวกลัวความ
กลัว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 
อ่าติดอ่างแล้วครับ
ติดเชื้อมาปกติเป็นคนกลัวความสูงนะคะ แต่เพื่อรายการ
ครับ
BANGCHANNEL เนี่ยเราทำได้อยู่แล้ว
แน่
แหม
แหมพูดก่อนอันนี้ไม่ไม่เคยเรียนเรียนเนตรนารีอ่ะเนตรนารีมันต้องให้โรยตัวไม่เหรอ
ตอนนี้อย่างเดียว
เอาเหรอ
หอใช
อ๋อแสดงว่าคนละรุ่นกันนะฮะผมรุ่นใหม่มีมีโรยตัวแล้ว
่
สุดยอดไปเลย
อ๋อ
ปีเดียว
เอาปีเดียว
ถ้ารุ่นคุณมีโรยตัวแล้วรุ่นผมไม่เล่นหมัดเจ็บกันเหรอครับเล่นนาลีน่ะแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่ว่านครับพี่มาสัมภาษณ์ผมเนี่ยมีคำถามพี่
ว่า
ไม่ไม่พี่ไม่เล่นนะฮะ
อ่า
ด้วยความที่ไม่เล่นนี่ไม่อยากจะอวดคุยโอ้อวดเดี๋ยวหาว่าขี้โม้อะไรนักหนา
ครับ
อ่า
คือการโรยตัวเนี่ยมันเป็นฮะ เฮ้ยโอเจนเตอร์มีปัญหาครับ
อ่า
เยี่ยวเยี่ยวจะเหนียวแล้วพี่ จริงๆเนี่ยไอการลงลงข้างบนเนี่ยเคยเล่นแล้ว แต่ทางเนี้ย
อ่าติดอ่างแล้วติดอ่างแล้ว
แนะนำให้ลองลงดูครับ
ลองลองลอง
ครับ
ลองลงดู
ดู
ลองลงแบบกิ้งลงมา
เดินอย่างนี้เลย กลัว
ผมว่านะครับ
แล้วลื่นด้วย
ผมว่าเลยครับทางขึ้นยังน่ากลัวกว่าตอนโรยลงมาอีกครับ
ใช่
ใช่
ทางขึ้นมันน่ากลัวมาก
ทางขึ้นมันติดเหว
ผมลงทางนี้ครับ
ค่ะ
โอเค และอ่ะถามน้องหนูนาหน่อยละกันนะครับว่า
ค่ะ
คิดว่าทีมเราจะได้คะแนนสูงสุดไหมฮะกับในฐานนี้
แน่นอนค่ะ สีฟ้าพวกเราสู้ๆอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครที่ไม่ลงเล่น
อ่า เน่
ต้อง
มีทุกคนลงเล่นแต่ว่าไม่รู้จะโรยหรือเปล่า
ใช่ ทุกคนใส่เรียบร้อยแต่ไม่รู้จะลงมาหรือเปล่านะคะ
เออนะฮะ
แต่แนะนำอย่างเดียว
อ่ะตอนนี้เห็นสีส้มกับสีชมพูลงมาสามคนแล้วสีฟ้าเพิ่งลงมาสองคน
เออ นะฮะ
เอาว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าสำหรับฐานเนี้ยทีมไหนจะเป็น
โอเค นะครับผม
โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าฐานนี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะแน่นะครับไม่รู้จะเป็นหนูนาหรือว่าทีมของนาหรือทีมของโดนะครับเดี๋ยวติดตามครับ
ทีมผมอยู่แล้วพี่ไม่ต้องพูดมากหรอก
ก็ต้องเป็นทีมผมอยู่แล้วครับโหใช่ไหม
โอ้ยขี้ฝอยขี้ฝอยขี้ฝอย
คนที่ไม่พูดอะมาจะเป็นผู้ชนะเสมอค่ะ
ขี้ฝอยขี้ฝอย
ไม่
เออ
ขี้ฝอย
โอ้อวด
เออเออตามตาม
ขี้ฝอย
เอ้ยพี่ลงมาเสร็จแล้วป่ะ
คนเอาไม้ไปเลยพี่ ฮะ
พี่ลงมาเสร็จแล้ว
เจอกันนะเจอกันนะเจอกันนะตลกแล้วพี่ปอง
ตอนแรกโอเคครับไปดูกันเลยครับ
เย้